โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมาเรียกอะไรวะ แนะนำดีกว่านะ ว่ามือถือแต่ละยี่ห้อเนี่ย รุ่นไหนมีแบบเขาเรียกอะไรวะ อัดเสียงระบบหรืออัดเฉพาะเสียงเกมอะเออ คือมันจะมีบางรุ่นนะที่ทำได้แบบอัดเสียงเกมแล้วก็อัดเสียงไมค์แบบไปด้วยอะซึ่งผมก็จะมาพูดนะ มาบอกอะเออ แต่ข้อมูลอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะนะครับ ไม่ได้ตรงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรขนาดนั้น แต่ก็พวกนี้คือที่ผมมีข้อมูลมานะ เออ ประมาณเนี้ยว่าอาจจะทำได้อะไรเงี้ย แต่มีบางรุ่นที่ผมแน่ใจเลยว่าผมทำได้ นั่นก็คือรุ่นที่ผมเคยใช้มาก่อน โอเค เราเริ่มจากยี่ห้อแรกก่อนเลย Realme ครับผม ผมจะแนะนำเป็นรุ่นแบบเรียกอะไรวะ ออกมาใหม่ๆนะ หรือแบบพวกสาม Pro ในขั้นต่ำนะ Realme สาม Pro อะไรเงี้ย แล้วก็รุ่นแบบตัวที่มันขึ้นชื่อเรื่อง gaming อะอะไรพวกเนี้ย มันจะมีมาให้เว้ย แต่ Realme คือมันมีทุกอันอยู่แล้วนะ ทุกรุ่น รุ่นนี้คือแบบไม่ใช่ยี่ห้อ Realme นะ Realme นี่คือยี่ห้อนะ ผมจะพูดเป็นอย่างนี้นะ รุ่นก็คือแบบแยกออกมาแบบให้พูดยังไงดีวะ เหมือนของผมเนี่ย เครื่องเก่าผมใช้ Realme สาม Pro นะ มันเอาอธิบายยังไงวะรุ่นเนี่ยก็คือสาม Pro เนี่ย ส่วนยี่ห้อแบรนด์มันก็ Realme อะไรเงี้ยครับ ผมจะเรียกอย่างนี้นะ อธิบายก่อน เผื่อมีคนเข้าใจผิดอ๋อผมจะแนะนำเป็นรุ่นสาม Pro นี่คือต่ำสุดแล้วนะ คือแบบใครซื้อมือสองมาได้นี่ก็ ถ้ายังเล่นเกมก็สำหรับคนงบน้อยก็แนะนำอยู่นะครับ ซื้อมือสองอะไรก็ได้เงี้ย ก็อยู่ประมาณ สองสามพัน บาท สเปคค่อนข้างแรงนะ เล่น อาร์ วี ตอนนี้ก็หกสิบเฟรมก็เกาะๆน้องๆซีรีส์เจ็ดหกห้าอะไรเงี้ย อืม ว่าไม่ไหววะ ปวดขี้ขอไปขี้ก่อนครับแป๊บนึง
A few moments later.
โอเคทุกคนกลับมาละ โอ้ ขี้แตกพอดีกินเยอะไง นี่ก็จัดหนักเลย เอาซะท้องร่วงเลยมึงเอ้ย เราถึงไหนแล้ววะเมื่อกี้ เออ รุ่น Realme ใช่ปะเมื่อกี้ผมขอแนะนำนะ ให้แบบสาม Pro ขึ้นไปดีกว่านะสาม Pro เนี่ยก็คือได้นะ แต่แบบแนะนำให้ขึ้นกว่านั้นก็จะดีกว่านะ แบบมันจะได้ ซี พี ยู ได้อะไรอย่างงี้ด้วย เดี๋ยวเราไปเราไปรุ่นต่อไปดีกว่า ที่ผมจะแนะนำต่อไปก็ OnePlus นะครับ OnePlus นี่ก็คือได้ได้ทุกรุ่นนะเครือ OnePlus อะพวก OnePlus Nord OnePlus อะไรเนี้ย แต่ OnePlus เขาจะทำแบบส่วนมากจะทำเป็นเรือธงนะ ไม่ค่อยได้ทำแบบโทรศัพท์แบบเขาเรียกอะไรวะ รุ่นน้องอะแต่ก็มีนะ แต่ก็อยู่งบประมาณหมื่นมั้ง แล้วก็หลักพันนี่ก็จะมีพัด Nord เอ็น สิบ ป่ะ ออกมาใหม่ๆอะรุ่น Realme เมื่อกี้ที่ผมพูดอะ Realme มันจะได้เปรียบคนอื่นนิดนึงนะเออไม่มากแต่ก็ถือไปได้นะ คือมันจะอัดเสียงระบบเว้ย คือมีแต่เสียงเกมอะแล้วก็เสียงเราพูดไปด้วยได้ ก็คือแบบไมโครโฟนปกติที่เราอัดกันอะ แล้วก็เสียงระบบอีก คือมันอัดพร้อมกันได้เว้ยแต่เสียงเราจะเบานิดนึงนะ แล้วก็อาจจะมีเสียงแบบเขาเรียกอะไรวะ เสียงรบกวนนะ ไม่ใช่เสียงแบบข้างนอกของเรานะ อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ แบบเสียงมันจะดังยังไงวะ ตีดอะไรเงี้ย เออทุกคนพอ get ปะเออ แล้วก็ขอเพิ่มเติมอีกอันเรื่องหนึ่งเพิ่มเติมอีกละ เอ่อ ผมขอแนะนำเป็นโทรศัพท์ที่ Android สิบ ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าส่วนมาก Android สิบ นี่คือทำได้ทุกรุ่นทุกเครื่องอยู่แล้วนะ ส่วนมากนะครับ คือไม่เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ โอเค รุ่นต่อไปที่ผมจะแนะนำก็ Samsung ครับ Samsung นี่ขอแนะนำเป็นตัวใหม่ๆเลยนะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรวะ ซีรีส์ A ก็ได้นะ ซีรีส์ A นี่ก็น่าน่าใช้อยู่นะครับ เพราะว่ามันก็ เออ ดีอยู่ Samsung นี่คือเขาอาจจะไม่เก่งเรื่องเกมมาก แต่ บอกเลย Samsung นี่คือจอจอสวยมากอะเรื่องกล้องเรื่องอะไรเงี้ย มันเป็น inter brand ไง ก็ เออ มันจะเขาเรียกอะไรวะ ให้สุดไปทางใดทางหนึ่งก็ เออ Samsung เนาะ คนก็น่าจะรู้ จะให้เขาไปเน้นเกมก็ เออ มันก็ไม่ใช่อ่ะ เพราะว่า Samsung เขาเรียกเอ่อพวกนี้ว่า inter brand นี่ก็คือเอ่อยังไงวะ คือมันสมบูรณ์อ่ะ เออ เป็นโทรศัพท์สมบูรณ์อ่ะ คือ อย่าง Realme นี่ก็ อะไรนะ Realme สาม Pro นะ เอายกตัวอย่างอย่างเงี้ยเลย ง่ายๆเลยที่ผมใช้อยู่หนึ่งเลย คือถ้าเปรียบกับ Samsung อ่ะ จอจอ Realme นี่คือห่วยมาก พูดตรงนี้ทำไมถึงห่วยใช่ไหม Realme สาม Pro อ่ะ ผมบอกเลยนะ touch touch screen อ่ะ มันไอเขาเรียกยังไงวะ ถ้าคนเคยเล่นจอลื่นๆมา คือมันค่อนข้างหน่วง เออ ไอ้นี่คือไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่บ่นนะ มีหลายคนอ่ะ เออ ไม่ใช่เขาหรอก แต่สำหรับตัวผมที่ไม่เคยจับเรือธง อ่า ถามว่าต่างไหม ไม่ครับ คือปกติต่อไปที่ผมจะแนะนำผมมั่ว ผมพูดมั่วไม่ไม่เข้าใจตรงไหนขออภัยด้วยนะ เม้นได้นะครับ คือผมจะตอบทางคอมเมนต์ค่อนข้างจะเข้าใจกว่านะ เออ อยากรู้อะไร แต่ถ้าอะไรที่ไม่มี ข้อมูลผมก็ตอบอะไรให้ได้มากไม่ได้นะครับ อาจจะติดขัดนะ อาจจะเออน่ารำคาญก็ขออภัยด้วยครับ เอาตรงๆก็ไม่ได้อัดนานอ่ะ เออ ไม่ค่อยมีเวลาครับ ช่วงนี้ทำงานประจำ Oppo เออมาต่อ Oppo นะครับ แบรนด์ต่อไปก็ Oppo เนี่ยผมจะแนะนำเป็นรุ่นเออเขาเรียกอะไรวะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะไรนะ Reno สอง อะไรเงี้ย ประมาณพวกเนี้ยขึ้นมาจะดีกว่านะ หรือรุ่นใหม่ๆไปเลย Oppo นี่ก็จะมี Oppo นี่เป็น แบรนด์แม่ของ Realme นะ แต่เดี๋ยวนี้เขาน่าจะแยกออกจากกันละ แต่ Oppo ทำไม่ได้เหมือน Realme นะ คืออัดเสียงระบบกับเสียงเราพูดไปด้วยไม่ได้ เออ ผมก็งงนะ แต่ Oppo ก็คือ Oppo นะ inter brand ไปแล้วพวกเนี้ย คล้ายๆ Samsung อ่ะ เออ ซึ่งผมจะไม่ระบุรุ่นนะ Oppo กับ Samsung ว่ามันมีเยอะมากอ่ะ เออเขาปล่อยมาเยอะมาก Realme ก็ไม่ใช่ว่าไม่เยอะนะ แต่ผมค่อนข้างมีข้อมูลไง เออผมใช้อยู่ ต่อไป Infinix Infinix ผมขอแนะนำเป็นตัวที่เขาบอกว่า gaming เท่านั้นนะครับ ที่ออกแบบมาเพื่อเล่นเกมอ่ะ เออ แต่อาจจะไม่ได้ดีที่สุด แต่ก็ เออ คืออย่างน้อยก็ไว้ใจได้อ่ะ เออ คือมันออกแบบมาเพื่อเล่นเกมอะไรเงี้ย มีอะไรอีกวะ Samsung อ๋อ Xiaomi Xiaomi กับ Poco Poco เนี่ย รุ่นหลังๆเนี่ยก็คือทำได้หมดนะ แต่ เอฟ วัน เนี่ยผมไม่แน่ใจนะ น่าจะได้เพราะว่า เอฟ วัน เนี่ยค่อนข้างขายดีนะ แต่ เอฟ วัน เรื่องจอครับ ผมไม่เคยใช้นะ แต่เขาบอกว่า เออ จอมันค่อนข้างมีปัญหานะ ทัชสกรีน อะไรเงี้ยแหละ แต่ผมก็ไม่รู้กับเขานะ ไม่เคยใช้ แต่ก็เอามาพูดอะ เออ ไม่เคยใช้แต่เอามาพูด หาที่ไหนได้อะ ขอแนะนำสำหรับ Poco นะ เอาเป็นรุ่นกลางๆดีกว่านะ แต่ไม่รู้ว่าเขาทำรุ่นถูกออกมาหรือเปล่านะ แบบ สี่พัน ห้าพัน อะไรเนี่ย แต่ส่วนมากก็จะอยู่ประมาณ หกเจ็ดพัน มั้ง ขั้นต่ำนะ อืม แต่ไอตัวล่าสุดนี่คือโหดมากเลย เอ็กซ์ สาม เนี่ย เอ็กซ์ สาม Pro อ่ะ เออ โอ้โห ผมบอกเลย แปดห้าห้า เอ้ย ไม่ใช่ แปดหกศูนย์ อ่ะ ขายราคาเท่าไหร่ แปดพันเก้า แปดพันสี่ อยู่ ตายห่าละ ตายทั้งแผ่นดินผมบอกเลย ตัวนี้ก็ขอแนะนำนะ เป็นอีกรุ่นหนึ่ง Xiaomi เนี่ยผมขอแนะนำรุ่นใหม่ๆดีกว่านะ รุ่นเก่าๆก็ลืมๆไปเลยครับ รุ่นใหม่ๆก็คือแบบ Note แปด อะไรเงี้ย Note แปดที่จริงก็ไม่ไม่ใหม่มากนะ แต่ก็ได้ Note แปด Note สิบ Note สิบ Pro อะไรเงี้ย Note สิบ Series เนี่ยออกมาเออเอาเรื่อง มีอะไรอีกวะ หมดหรือเปล่าวะ น่าจะหมดแล้วมั้ง ถ้ามีรุ่นไหนแบบที่ผมไม่ได้พูดออกไปแล้ว เพื่อนๆมีข้อมูลก็สามารถเม้นบอกได้ด้วยนะครับ ว่าผมก็เออด้นสดอะอัดคลิปทุกครั้งไม่เคยมีสคริปต์โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะ แค่มาแนะนำเฉยๆนะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าผมฝากกดไลค์กดแชร์ไปแล้วครับผม